ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมนะครับ P.PRAROP ศูนย์ติวราชการพัทลุง ซึ่งในแต่ละวันนะครับผมก็จะมีในส่วนของข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการสอบบรรจุเข้ารับราชการนะครับตลอดจน ตัวเนื้อหาสรุปและก็แนวข้อสอบต่างๆมาพูดคุยให้กับน้องๆนะครับที่กำลังเตรียมตัวสอบบรรจุเข้ารับราชการกันอยู่ได้รับชมรับฟังกัน สำหรับในวันนี้นะครับเรื่องที่จะพูดคุยกันในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของคณะกรรมการว่าด้วยยุทธศาสตร์การพัฒนาร่วมนะครับสำหรับพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซียหรือว่า JDS นะครับซึ่งก็เป็นในส่วนของความรู้ทั่วไปนะครับเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะครับ การเมืองนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เราจำเป็นจะต้องรู้เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่มีการหยิบยกเอาไปออกข้อสอบกันอยู่บ่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ทีนี้เราไปดูกันเลย สำหรับในส่วนของJDS นะครับ หรือมีชื่อเต็มว่าคณะกรรมการว่าด้วยยุทธศาสตร์การพัฒนาร่วมสำหรับพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซียประเด็นนี้นะครับเป็นประเด็นแรกก็สามารถที่จะนำไปออกข้อสอบได้แล้วนะครับอาจจะถามว่า JDS นะครับคืออะไรนะครับ JDS ก็คือคณะกรรมการว่าด้วยยุทธศาสตร์การพัฒนาร่วม สำหรับพื้นที่ชายแดนไทยนะครับมาเลเซีย โอเคนะครับก็ ปกติแล้วไอ้เนี่ยนะครับมันมักจะเอา ความร่วมมือตรงนี้นะครับมักจะเอาไอ้ตัวของชื่อ ขึ้นต้นของประเทศนะครับมาเป็นชื่อย่อแต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ Thailand นะครับมาเลเซีย Committee on Joint นะครับ Development Strategy for Border Area นะครับหรือ JDS ก็คือเอาคำว่า Joint Development เนี่ยนะครับ Strategy มาเป็นชื่อย่อนะครับก่อตั้งขึ้น ตรงนี้ก็ตั้งเป็นประเด็นคำถามได้นะครับว่า JDS ก่อตั้งขึ้นเมื่อไหร่คำตอบก็คือก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2547 นะครับคำถามต่อไปก็คือถามว่า JDS เนี่ยตั้งขึ้นมาแล้วมีวัตถุประสงค์ เพื่ออะไรนะครับคำตอบก็คือโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาความกินดีอยู่ดีและโอกาสในการ ดำรงชีพของประชาชนอย่างเท่าเทียมกัน ในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศไทย จังหวัด5ชายแดนภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ คือจังหวัดใดบ้างก็จังหวัดสงขลายะลาสตูลปัตตานีแล้วก็นราธิวาสนะครับซึ่ง จังหวัดเหล่านี้นะครับก็จะมี ชายแดนนะครับที่ติดอยู่กับในส่วนของ ประเทศเพื่อนบ้านก็คือมาเลเซียนะครับ ปัตตานีนี่น่าจะไม่ติดนะครับ ปัตตานีก็น่าจะติดด้วยนะครับ กับ 4 รัฐภาคเหนือของมาเลเซียของไทย 5 นะครับ ส่วนมาเลเซียนี่ 4 อาจจะของไทยอาจจะไม่ถามนะครับ มันอาจจะง่ายเกินไป แต่อาจจะถามว่า รัฐนะครับ ของมาเลเซียนะครับที่ อยู่ในแผนของ ความร่วมมือสำหรับพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซียเนี่ย ได้แก่รัฐอะไรบ้างนะครับ ก็คือปาลิตเกดะหรือเกดานะครับกาลันตัน และก็เปรักปาลิตเกดากาลันตัน และก็เปรักนะครับ และลดปัจจัยที่นำไปสู่ปัญหาด้านความมั่นคงบริเวณพื้นที่ชายแดน มีกลไกนะครับดำเนินความร่วมมือหลัก 3 ระดับ ทีนี้ตรงนี้ก็ตั้งเป็นประเด็นคำถามได้ว่ากลไกความร่วมมือนะครับของ JDS เนี่ยมันมีกี่ระดับแล้วอะไรบ้าง หรือข้อใดต่อไปนี้นะครับ กล่าวถึงกลไกความร่วมมือของ JDS ได้ถูกต้อง คำตอบก็คือมีอยู่ 3 ระดับนะครับ ได้แก่ 1 ระดับคณะทำงานนะครับ ก็คือ Working Group Meeting ซึ่งมีสสชนะครับของไทยนะครับ แล้วก็สำนักงานวางแผนเศรษฐกิจ Economic Planning Unit EPU ของมาเลเซีย เป็นฝ่ายเลขานุการร่วม สองนะครับก็คือระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสหรือ Senior Official Meeting นะครับ โดยมีปลัดกระทรวงการต่างประเทศของทั้งสองประเทศเป็นประธานร่วม และก็ 3 ระดับรัฐมนตรีนะครับ ก็คือ Ministerial Meeting โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของทั้งสองประเทศเป็นประธานร่วม ทั้งนี้นะครับในระดับคณะทำงานยังมีกลไกย่อยเพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินงานได้แก่ การประชุมระดับผู้ประสานงานโครงการนะครับ แล้วก็การประชุมระดับสูง เพื่อติดตามความคืบหน้าเฉพาะรายโครงการหรือหารือในประเด็นที่ เฉพาะเรื่อง เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะถามว่าไอ้คณะทำงานเนี่ยมันมีคณะทำงาน มีกลไกความร่วมมือเนี่ยมี 3 ระดับอะไรบ้างแล้วนะครับ ก็อาจจะถามต่อไปว่า ในส่วนของการประชุมเนี่ยนะครับ มีการประชุมอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าไอ้กรอบของความร่วมมือระดับอนุภูมิภาคต่างๆนะครับ มันจะมีกลไกของการประชุมอยู่ แล้วก็การประชุมระดับผู้นำการประชุมระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ การประชุมคณะทำงานอะไรพวกนี้นะครับ มัน มักจะเอาไปออกข้อสอบอยู่บ่อยครั้งเหมือนกัน ต่อไปนะครับ แผนงาน JDS มี 7 สาขาความร่วมมือ ตรงนี้ก็ ดูแล้วน่าจะเอาไปออกข้อสอบนะครับ ว่าแผนงาน JDS เนี่ย ประกอบด้วยสาขาความร่วมมือด้านต่อไปนี้ยกเว้นด้านใดนะครับคำตอบก็คือ การพัฒนาโครงสร้าง พื้นฐานด้านความเชื่อมโยงทางคมนาคม นะครับ ใน 5 แนวพื้นที่การเชื่อมโยง 2 นะครับการค้าและการลงทุน 3 การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และการศึกษา 4 การท่องเที่ยววัฒนธรรมและความสัมพันธ์ระหว่างประชาชน 5 การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ 6 ธนาคารอิสลาม แล้วก็ 7 นะครับเรื่องของพลังงาน เรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน เรื่องของการค้าการลงทุน เรื่องของทรัพยากรมนุษย์ เรื่องของการท่องเที่ยว เรื่องของการ พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ นะครับ เรื่องของธนาคารอิสลาม แล้วก็พลังงาน ทีนี้เรามาดูเรื่องของความเชื่อมโยงกันนะครับ แนวความเชื่อมโยงคมนาคม 5 แนวนะครับของ JDS หรือว่า JDS Link นะครับ มันประกอบไปด้วย 1 จังหวัดสตูลกับรัฐปะลิตนะครับ จังหวัดสตูลกับรัฐปะลิต 2นะครับ จังหวัดสงขลากับรัฐปะลิตด้วย เพราะว่าอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ ก็คือฝั่งทางด้านตะวันตก ของ ประเทศไทยเนี่ยนะครับ จังหวัดสงขลากับรัฐเกดานะครับ จังหวัดปัตตานี ยะลานะครับ แล้วก็เบตงเนี่ยนะครับ กับ เปิงกาลันอูลูนะครับ รัฐเปรัก แล้วก็จังหวัดปัตตานีนราธิวาสกับรัฐกาลันตัน ทีนี้นะครับเรามาดูความคืบหน้าล่าสุดนะครับของ JDS นะครับ JDS ความคืบหน้าล่าสุดก็คือที่ประชุมคณะทำงานนะครับ ครั้งที่ 12 แผนงาน JDS เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2563 รับทราบผลความคืบหน้าในการยกร่างแผนปฏิบัติการ JDS ฉบับที่ 2 ปี 2563 ถึง 2568 เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สามารถนำไปใช้ในการออกข้อสอบได้ว่าปัจจุบันนะครับ ความร่วมมือระหว่างไทยกับมาเลเซียหรือ JDS เนี่ยอยู่ใน นะครับ แผน ใดนะครับคำตอบก็คือแผนที่ 2 ซึ่งเป็นแผนปี 2563 ถึง 2583 นะครับ ก็เป็นแผนระยะ 20 ปี ซึ่งจะสอดรับกับการพัฒนาตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีของไทย และ Shared Prosperity นะครับ Vision SPV ของมาเลเซีย รวมทั้งความคืบหน้าของโครงการใน 7 สาขาความร่วมมือ โดยส่วนใหญ่นะครับเป็นโครงการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานตาม บริเวณชายแดน ซึ่งมีความคืบหน้าโดยลำดับ อาทิโครงการก่อสร้างด่านศุลกากรสะเดาแห่งใหม่ โครงการก่อสร้างด่านศุลกากรนะครับบูกิต กายูฮิตัมนะครับของมาเลเซีย บูกิกายูอิตัมนะครับของมาเลเซีย โครงการก่อสร้างสนามบินเบตง โครงการนิคมอุตสาหกรรมเมือง ยางนะครับณจังหวัด สงขลา และรัฐเคดานะครับเป็นต้น ในขณะที่โครงการในสาขาความร่วมมืออื่นๆอาทิการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ การเงินและการลงทุนนะครับก็คือธนาคารอิสลามเนี่ยการเกษตรและสาธารณสุขได้เปิดประเด็นการหารือเพื่อนำไปสู่ความร่วมมือในรายละเอียดมากขึ้นเพื่อให้แผนงาน JDS มีความครอบคลุมในทุกมิติการพัฒนาและสร้างประโยชน์ต่อประชาชนในพื้นที่ และลดความเหลื่อมล้ำได้อย่างแท้จริง นอกจากนี้นะครับที่ประชุมเห็นชอบให้ดำเนินการจัดทำแผนการ JDS ฉบับที่ 2 ให้แล้วเสร็จเพื่อ ใช้สำหรับรายงานต่อที่ประชุม ระดับรัฐมนตรีครั้งที่ 5 แผนงาน JDS อย่างไรก็ดีเนื่องจาก สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และสถานการณ์การเมืองภายในมาเลเซีย ทำให้ยังไม่สามารถกำหนดวันจัดประชุมดังกล่าวได้อย่างแน่ชัด ขณะที่โครงการความร่วมมือระหว่างไทยกับมาเลเซียบางโครงการยังคงได้รับการผลักดันควบคู่ในแผนงาน IMTGT ด้วย ก็ อันนี้นะครับสรุปในส่วนของคณะกรรมการว่าด้วยยุทธศาสตร์การพัฒนาร่วมสำหรับพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซียหรือ JDS ก็คิดว่ามันก็มีหลายประเด็นนะครับที่สามารถหยิบยกไปใช้ในการออกข้อสอบได้ แล้วก็หวังว่าคงจะเกิดประโยชน์นะครับสำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบกันอยู่ ก็รับชมรับฟังแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ